สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเรื่อง วงจรไฟกระพริบนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า วงจรท่าช้างนะครับท่าช้างเดิมบาง ก็คือมันเป็นวงจรไฟกระพริบนะครับ เมื่อก่อนที่ผมทำจะใช้ แบตเตอรี่หรือถ่านเหลี่ยมนะครับ9โวลต์ป้อนเข้าไปนะครับจ่ายไฟนะ ไฟมันก็จะติดติดดับสลับกันนะครับ จะเร็วช้าก็อยู่ที่ค่า R กับค่า C นะครับค่า R ตัวนี้นะครับจะเป็นความถี่นะครับ เรากำหนดได้ค่ามากความถี่ต่ำ ค่าต่ำความถี่สูงนะครับ ตรงนี้ เป็น R กำหนดกระแส ไหลนะครับ กำหนดกระแสให้มันไหล อย่างเรามาทำวงจร น็อกอย่างเงี้ย เรา ไม่ได้ใส่หลอดไฟกระพริบตรงนี้ใช่ไหมล่ะเราตัดออก เอามาต่อตรงนี้เลย ให้ R เป็นโหลดในตัว ก็จะ เป็นวงจรแบบนี้ เพื่อที่จะเอา ไฟที่ดึงลงมา ไปอัด TR ตัวหนึ่ง ก็คือจะเป็น แบบนี้ เห็นไหม นี่ไฟบวกนะครับ ก็จะไล่มา นี่ครับมานี่ มาครบรอบกันที่ไฟลบ ประมาณนี้ ถ้าเราเปลี่ยน เราอยากได้ความถี่ไหนเราเปลี่ยน R ตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยน R ตัวนี้ R ที่เข้าค่า B นะครับ อันนี้จะเป็น50 เฮิรตซ์ก็ใช้ค่าสูงนะครับ ใช้ R10K เพื่อให้มีกระแส อ่อนๆลงมาไบอัส TR นะครับ ถ้าแรงเกินไปก็ TR จะพัง ก็ประมาณนี้ อยากได้ความแรงใช่ไหม ความแรงตัวนี้ค่าต่ำ ยิ่งต่ำยิ่งแรงนะครับยิ่งกินไฟ แต่ TR ก็จะร้อนแล้วก็พัง นะครับ ค่าสูงก็ ยิ่งประหยัด วงจรตัวนี้ ถ้าใครขี้เกียจพันหม้อแปลงวงจรตัวนี้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับใน Google แต่ตัวนี้10กว่าปีแล้วหนังสือเล่มนี้10กว่าปีแล้วนะ เพราะว่าผมก็เคยทำตัวนี้ใช้อยู่ ที่รกๆเนี่ย ลั่นดีนะครับ ความถี่แค่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ไม่ได้แก้ แล้วมาตอนหลังผมมาแก้ใหม่ ผมใส่ R 27K นะครับ ตอนหลังมาใช้ R 27K ก็ดีหน่อย อยู่ประมาณ 300 กว่า 300 กว่าเฮิรตซ์นะครับ เกือบ 400ก็ลูกเล่นมันไม่มีอะไร ตัวนี้ก็ ถ้าจะแรงขึ้นก็ ลดค่าลงได้หน่อยหนึ่งนะ ลดค่าลงได้ ถ้าไม่ลดก็มาลด R ตัวนี้ ใช้สัก 5K ครับ 5K ก็จะแรงขึ้น วงจรเดิมมันจะอยู่ที่ 10 วัตต์ 10 วัตต์นะครับ 10 วัตต์ก็คือ หลอดไฟ หลอดไส้ หลอดแรงเทียนนะครับ 100 วัตต์ ก็ติดนะครับ ติดแล้วก็ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะครับ ก็คือ ทรานซิสเตอร์ก็แค่อุ่นๆ เพราะว่า มัน กระแส bias มันมาน้อยนะครับ มันก็เลยไม่ร้อน หม้อแปลงไม่ต้องพันนะครับ ไปซื้อหม้อแปลงสำเร็จ หม้อแปลง จะใช้ตามวงจรเลยก็ได้นะครับ 12 0 12 ถ้าจะเอาแรงก็ใช้ 9 909 นะครับ ก็จะแรงขึ้นมาอีก แต่ไฟออกมันจะมีแค่ขดเดียว ลั่นนะครับ ลั่นดี ใช้ได้ดี แล้วก็ประหยัดไฟ ประหยัดไฟมาก แต่ถ้าแก้ให้แรงแล้วก็คำว่าประหยัดก็ไม่มีนะครับ ก็คือ แก้ R ตัวนี้ใส่ค่าน้อยลง ตัว 10K นะครับ R1 กับ R4 นะ ก็จะกินไฟขึ้น แล้วก็แรงขึ้น อันนี้เป็นการขับแบบ Darlington Drive นะครับ ใช้ไดตัวเล็ก นะ ใช้ C1815 เหมือนวงจร สร้างความถี่นะครับ ส่วนสูตรคำนวณความถี่เนี่ย ที่ผมได้ความรู้ก็คือได้ความรู้มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมีหมด แต่บางทีผมก็คำนวณแล้วก็พลาด <laughs> กดผิดก็มีนะครับ ก็ดีอะหนังสือเล่มนี้ก็ มีความรู้สอดแทรกถึงจะไม่ได้เยอะแต่ก็ สำหรับผมถือว่าได้เยอะนะความรู้ อันนี้ก็จะมีวงจรสมบูรณ์นะครับ ก็คือ จะมีไดโอดป้องกันแรงดัน spike จากหม้อแปลงตีกลับมา คือแรงดัน spike ก็เกิดจากการกระเพื่อมของขดลวด มันก็จะตีย้อนกลับมา จะทำให้ทรานซิสเตอร์ร้อนนะครับ ก็เลยใช้ ไดโอด มาต่อ reverse กลับมา ต่อ reverse กลับมา นะครับ จะมีทั้งสองข้าง วงจรที่เอาไปขับรีเลย์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใส่ไดโอด คอมค่ารีเลย์ค่าคอยนะครับ ก็ช่วยได้ กัน คอมค่าคอยนี่กันแบบยังไงล่ะ กันแบบไฟ มันเป็นไฟสูงอ่ะ ผมพูดไม่ถูก มันจะเป็นไฟสูงเลย ถ้าเกิดเรามาทำเป็นสวิตช์รีเลย์ใช่ไหม แล้วเราใช้สวิตช์กดเนี่ย มันอาจจะดูดมือเราได้นะ ถ้าใส่ตัวนี้มันก็จะช่วยได้ ใส่ไดโอดคอมไว้ นะครับ ดักไว้ พูดง่ายก็คือดักไว้ ก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ที่ผมทำก็จะ เมื่อก่อนนี้ก็จะบ้ากัดแผ่นปริ้นเลยนะครับ <laughs> เหมือนตอนทำทดสอบก็เป็นปริ้นไข่ปลา แล้วก็มาทำเป็นแผ่นปริ้นแล้วก็เอาไปใช้งาน ก็ใช้ดีอ่ะ ก็คือมันไม่ร้อน ไม่กินไฟ เพราะความถี่มันต่ำนะ แค่ 50 เฮิรตซ์ แล้วก็ ตัวนี้ค่ามันสูง ตอนหลังผมก็มาแก้เยอะ มาแก้ทำ ค่าน้อยลงมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไป ยิ่งเราไล่วงจรเป็นนะ เรียนรู้ไป เราก็จะ แก้ได้หมดเลยวงจรพวกนี้ ปรับเปลี่ยนตรงไหนก็ได้อะไรยังไงก็ได้นะครับ ก็ถ้า TR ตัวนี้มันหยุดนำกระแสใช่ไหมครับ กระแสมันก็จะไหลจากนี้ลงมา R10K นะครับ เข้านี่นะ มาไบอัส TR ตัวนี้ ให้นำกระแสนะครับ แล้วก็จะไปขับที่หม้อแปลง เห็นไหมครับ แค่นี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าตัวนี้หยุดตัวนี้ก็จะนำกระแสไล่มา เหมือนกัน นะครับ ก็คือมันก็จะดึง พอเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนสวิตช์ใช่ไหม ทรานซิสเตอร์เนี่ย มันก็จะต่อไฟลบปึ้ง เอาเข้ามาที่ขดลวด แค่เนี้ย หลักการมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนถ้าเราทำใช้งานเนี่ย ตรงไฟออกเราไม่ต้องเอาอะไรไปคร่อมเลยนะ อันนี้เขาแค่คร่อมไว้แสดงสถานะเฉยๆนะครับ ก็เราไม่ต้องไปคร่อม เพราะมันจะเป็นโหลด นะครับ ขาออกใช้ออกไปใช้งานตรงๆได้เลย จะได้ให้ข้องใจบางคนไม่รู้ว่าทำไมถึงผมถึงเรียกว่าวงจรไฟกระพริบ ก็คือ มันคือวงจรที่ใช้ทำไฟกระพริบ อย่างที่อธิบายตอนต้นนะครับ แล้วก็วงจรเนี้ยถ้าทำไฟกระพริบ 10 ดวงใช่ไหมครับ ก็ใส่ VR เข้าไป ปรับ กระพริบเร็วกระพริบช้าได้ตัวนี้นะ ก็เอาไปใช้งานได้เยอะ เอาไปทำเครื่องมือหากิน เอาไปทำเครื่องมือใช้ประโยชน์ต่างๆนานาได้ มันดัดแปลงได้หมด มันอยู่ที่ว่าเรา ไล่วงจรเป็นหรือไม่เป็นนะ ถ้าเป็นเราก็ดัดแปลงได้หมดเลย ทุกวงจรเลยนะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียงก็เหมือนกัน ถ้าไล่วงจรเป็นนะ ดัดแปลงได้หมดเลย ก็เป็นหนังสือที่ดีเล่มนะ 10 กว่าปีแล้ว ปกที่หุ้มนี่เพิ่งหายนะครับ เพิ่งหายไป ถ้าไม่มีปกหุ้มมันก็จะเก่านะครับ มันก็จะเก่า แต่ก็หลุดมาแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็เล่มนี้แหละที่ทำให้ผมเขียน ออกแบบ PCB เป็นนะครับ ใช้ ตอนนั้นใช้ Protel โปรแกรม Protel นะครับ เป็นโปรแกรมในตำนานเลยนะครับ ได้ความรู้จากตรงนี้นะ ผมถึงได้บอกเพื่อนๆว่า ควรที่จะอ่านหนังสือบ้างนะครับ แล้วตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมมันสะดวกกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตยาก มันก็ไม่ยาก แต่ว่ามือถือมันเป็นขาวดำอยู่ตอนนั้นนะ ยุคนั้น ใช้โปรแกรม Protel เมื่อก่อน ใช้ไม่ค่อยคล่องนะตอนนั้น ลำบากมาก แต่ก็ทำได้ ก็เอาวงจรมา ให้รู้จุดกำเนิดว่า เพราะอะไรผมถึงได้เรียกว่า วงจรไฟกระพริบนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมด้วยดีตลอดมานะ ว่างๆก็จะ มาทำคลิป แบ่งปันความรู้เท่าที่ผมมีนะครับ ผมจะแบ่งเท่าที่ผมมี ถ้าใครมีดีกว่าผมก็เอามาแบ่งมั่งนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับ เก็บไว้คนเดียวตายไปก็ไม่ได้ใช้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ